นี่เรามาเกือบชายแดนกัมพูชาเลยเหรอแม่
ประมาณนั้นแหละลูก
อ๋อเหรอ
ก็แม่อยากปลูกอะโวคาโดแม่จะขอมาดูกิ่งพันธุ์ดูอะโวคาโดของเขา
โอ้
เฮ้ยดูดีดูดี
ครีมมี่นะหวานนิดๆ
ชุดอาจจะไม่เอื้อ แต่เรามาแล้วไง
แม่เอาอีกแล้วเหรอ
นี่ คือเดี๋ยวนะที่แต่งตัวมาวันนี้เนี่ย คือจะมาซื้อกิ่งพันธุ์เขา
แต่ตัดภาพไปทีไปปีนต้นเขา
ใช่ ถ้าเราเอาไปปลูกที่สวนเราเราจะเรียกว่าพันธุ์แม่แอน
ใช่เราผสมพันธุ์ ใช่
แม่เอ้ยแม่
ค่อยๆเหยียบมาพี่
ได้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 อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่แปลว่าไม่ได้
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่